ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันแต่ละวันสีแต่ละสีล้วนมีความสำคัญนะคะ มาทักทายกันค่ะ ก่อนอื่นก็กดติดตามก่อนเลยนะคะ แล้วตามมาชมกันค่ะ ว่าวันนี้มีอะไรนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาค่ะ ตามมาชมกันค่ะ วันนี้จะมีอะไรให้ชมนะคะ จะคุยเรื่องอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้อง แนะนำตัวก่อนนะคะ น้องๆอาจจะยังไม่รู้จักเพราะว่าเข้ามาใหม่ นะคะ ก็เป็นช่อง JeezzyY นะคะ ปกติก็จะนำเสนอเรื่อง ที่ว่า เราคิดว่าคนอื่นเขารู้แล้ว เพราะว่าจะพูดในลักษณะของเรื่องของผู้ใหญ่หน่อยอายุที่เยอะขึ้นหน่อยแล้วนะคะ ก็ 50 อัพขึ้นไปเนี่ย แต่พอมา 2-3 วันมาเนี้ย เราก็เอะใจแล้วเราก็เข้ามาดู ในชาร์ตของที่เขาทำไว้ให้ดูนะคะ ผู้ชมเนี่ยเป็นว่า น้องๆที่เข้ามาชมเนี่ยอายุน้อยๆอยู่ที่ 25-45 เนี่ยเยอะถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ของจำนวนผู้ที่เข้ามาชม เราก็เลยต้องเปลี่ยนว่างั้นเราต้องปรับช่องของเราเปลี่ยนเรื่องพูดให้ถูกกับผู้ที่ชมนะคะ ก็เป็นคนไทยเมื่อก่อนจะเป็นฝรั่งซะเยอะแต่เดี๋ยวนี้คนไทยเยอะคนไทย 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละ ก็ฝรั่งอีกประมาณ 5% 10% เนี่ยนะคะ ประมาณนั้น แต่ก็เป็นคนไทยแล้วก็นอกจากนั้นยังเป็นอยู่ที่ 25-45 เนี่ยสัก 55% เข้าไปแล้ว แล้วก็พวก 50 อัพไปแล้วเนี่ย 50 อัพ 60 อัพเนี่ยแค่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ เราบอกงั้นเราต้องปรับแล้ว ปรับเรื่องที่เราจะคุย เราคุยผิด <laughs> กลุ่มนะคะ คือว่าถึงได้ว่ายอดคนดูของเราน้อย ยอด follow up เนี่ย ยอดผู้ติดตามเราก็น้อยมาก จนคิด <laughs> ถอดใจเหมือนกัน แต่นี้พอว่ามาลองดูเนี่ยก็โอเค เพราะว่าเรื่องที่นำเสนอไปเนี่ยใน2ช็อตสั้นๆเนี่ยก็มีน้องๆที่ผ่านเข้ามาแล้วก็กดเข้ามาดูเนี่ยเยอะมาก เยอะพอสมควรนะคะ 400 อัพเนี่ยก็โอเคว่าถือว่าใช้ได้ เราก็บอกงั้นเราต้องเปลี่ยนแนวมาเป็นแนวเด็กลงหน่อยเราพูดเรื่องผู้ใหญ่ไปเขาก็จะไม่เข้าใจไม่ใช่กลุ่มเขา ซึ่งเรื่องที่เราพูด อย่างเงี้ยถ้าเป็นคนสมัยก่อนในแนว50อัพไปแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้กันดีแต่ถ้าเด็กๆสมัยเนี้ยอาจจะไม่รู้นะคะ ก็เรื่องของวันเกิดนะคะ วันเกิดไอ้นี่ไอ้นั่นเนี่ยมันก็เป็นเหมือนพรสวรรค์ประจำตัวเกิดมามันก็จะ อย่างคนเกิดวันจันทร์เนี่ยก็จะชอบสีเหลืองสีขาวสีนวลๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมชาติที่เป็นว่าชอบโดยปริยาย นะคะแล้วก็ เขาถึงเรียกว่าสิ่งที่มีมาเองเนี่ยเรียกว่าพรสวรรค์แต่นี้ว่าเราก็หยุดอยู่แค่นั้นไม่ได้การมีเสน่ห์น่ารักเนี่ยมันมีเฉพาะตัวเฉพาะคนนะคะแล้วก็ พอมีพรสวรรค์แล้วมันก็ต้องมีพรแสวงคือ <coughs> ขยันทำมาหากินขยันเรียนรู้ขยันอะไรเป็น step step ไปอย่างเงี้ยนะคะอยู่เฉยๆไม่ได้ ก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนไปแล้วพอเรามานำเสนออีกช็อตหนึ่งช็อตเรื่องของสี ซึ่งเรื่องของเทคนิคการใช้สีเนี่ยถ้าพูดภาษาธรรมดาเนี่ยภาษานักเรียนคนที่เรียนหนังสือเขาเรียกว่าเทคนิคนะคะ ถ้าจะไปพูดแบบโบราณโบราณเขาจะเรียกว่าศาสตร์การใช้สีเดี๋ยวนี้เขาจะพูดไปถึงมูแต่นี้เราก็ไม่เอามูนะคะ เพราะว่ามันจะโบราณไปแล้วคนยุคนี้ไม่น่าจะมูแล้วล่ะ เอาด้วยเหตุด้วยผลนะคะต้องใช้หลักเหตุผลพูดกันเขาไปกันถึงดาวอังคารมีจรวดอะไรกันเนี้ยมีเขาเรียกอะไรนะ <laughs> มีโดรนกันแล้วเนี่ยเราก็ไม่พูดถึงเรื่องมูแล้วนะที่ว่าจับเรดาร์กันได้เนี่ยเราก็พูดถึงว่าศาสตร์อย่างเนี้ย เพราะเราหลังๆเนี่ยเราก็มาได้ยินคนเขาพูดสีเขียวเหนียวซับเนี่ย มันก็ไม่ใช่ทุกวัน มันเฉพาะบางวันบางครั้งจะใช้สีเขียวตลอดไปก็ไม่ได้นะคะเราก็เห็นบอกว่ามันขัดหูขัดตานะฟังคำนี้ฟังดูขำๆเนี่ยใช่มันคล้องจองเขียวเหนียวซับเนี่ย สระเอียมันไปนะคะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เนี่ยมันก็จะเป็นวันจันทร์ต้องสีดำวันอังคารต้องสีส้มสีเหลืองอะไรเงี้ยในเฉดตรงนั้นน่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวรายละเอียดมันจะมีเยอะถ้าเดี๋ยวเราได้ผู้ติดตามถึง 1,000 ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาไลฟ์สดกันตรงนี้พูดกันยาวๆวันนี้เราจะพูดกันแบบสั้นๆพอรู้พอประมาณนะคะ เกริ่นกันเล็กๆน้อยๆให้มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเราค่อยขยายความ ก็พอรู้ว่าเด็กๆน้องๆในกลุ่มเนี้ย ยังอยากรู้นะคะ แล้วก็มันก็เป็นจริง คนเราอายุไม่ถึง100 ปีหรอก เพราะฉะนั้นอย่ามาใช้ชีวิตตากตำทำงาน ทำงาน ทำงานอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วสังขารมันไม่เที่ยง ทำงานมากๆมันก็จะเจ็บป่วยนะคะ มันจะต้องหาหมอเสียเงินเสียทองไปอีก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ สติปัญญาเนี่ยช่วย ทำยังไงเราถึงจะทำงานน้อยและได้เงินเยอะเหมือนเดิม หรือว่าทำงานน้อยและได้เงินเยอะมากกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือเทคนิคเนี่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยขยายความกันต่อๆไปเรื่อยๆในหลายๆคลิปต่อไป ถ้าพูดคลิปเดียวเลยมันจะยาวมากนะคะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ว่า อย่างสตีฟ จ็อบส์หรือว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กที่เขาบอกเขาใส่เสื้อซื้อเสื้อสีเดียวเนี่ย12 ตัวโหลหนึ่งเลยแล้วก็ใส่ทุกวัน ถ้าใครที่ยังไม่ได้รวยเหมือนเขาอย่าทำแบบนั้น เพราะคนเขาจะมองว่าคุณจนคุณมีเสื้อตัวเดียว <laughs> ถ้าคุณไม่ได้มีเงินเป็นหมื่นล้านอย่างเขาอย่าไปตามแบบเขาเด็ดขาด ใส่เสื้อสีเดียวเนี่ยคนเขาก็มองอ๋ออันนี้มันจนมันใส่เสื้อ <laughs> สีมีอยู่ตัวเดียว เย็นก็ไปซักแล้วเช้าก็ใส่ใหม่อย่างเงี้ยเขาจะมองอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่าไปตามคนที่เขาทำได้แล้วคือเขามีศักยภาพในตัวเอง คนจะคิดเองโดยที่เขาไม่ต้องบอกว่าเขามี 12 ตัวสีเดียวกันอยู่ในตู้อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใช่แล้วเราอย่าไปตามเขาเด็ดขาด การใส่เสื้อผ้านี่เขาถึงได้ว่ามี 7 วัน 7 สี แล้วเราก็มาแมทให้ได้อย่างเงี้ย และการที่จะมาใช้สีเดียวกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย อย่างบางคนเขาก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นล็อกหรือไงใส่สีดำทุกวันอย่างนั้นน่ะ อ๋ออย่างนั้นก็ไม่รวยเลยแหละ <laughs> ทำงานทำงานทำงานอย่างเดียวเลยนะคะบอกทุกอย่างมันมีเทคนิคมันมีทริคงานเล็กๆน้อยๆ โดยที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็แค่ปรับเปลี่ยนไอ้นู่นไอ้นี่ของที่มีอยู่แล้วในตู้เนี่ย เชื่อว่าทุกคนคงมีเสื้อผ้า เกิน 7 ตัว 7 สีอยู่แล้วนะคะ ก็มาบางวันก็เราอาจจะมีเสื้อผ้าหลายๆสีอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็หลายๆสี สีเขียว สีส้ม สีครีม สีอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็โอเคใช้ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นวันอังคารก็ยังใช้ได้เนี่ย มีสีส้มอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเป็นทริคเล็กๆน้อยๆ ถ้าวันไหนที่ใส่ไม่ได้ก็เราก็เปลี่ยนไปใส่เสื้อตัวอื่น ทุกคนมีเสื้อผ้าหลายตัวอยู่แล้ว และการที่จะมาใส่สีเดียวทุกวันไปหมดเลย มันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะคะ โอเค วันนี้ก็ <laughs> เป็นเรื่องที่เรามองข้ามเราคิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วก็เลยไม่ได้พูดนะคะนี่พอว่าเห็นสนใจนะในวันเกิดว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นสนใจคนเข้ามา กดดูเยอะแล้วก็กดเพิ่มผู้ติดตามเยอะแล้วก็ว่าเป็นสิ่งที่เราละเลยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยขยายความกันและถ้าใครอยาก ฟังเรื่องไหนก็คอมเมนต์เข้ามาคุยได้นะคะเมื่อไหร่ที่ได้เราก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอาทิตย์นึงอาจจะลงสัก2คลิปแล้วนะคะเพราะตอนนี้มันลงเยอะมากแล้ว600กว่าคลิปแล้วนะคะ แล้ว ยอดคนดูมันยังไม่มากมันไม่ใช่หลักพันมันแค่หลักร้อยเองนะคะ บอกเดี๋ยวถ้าเราได้มีคนกดติดตามเยอะถึง 1,000 คนเนี่ยเราไลฟ์สดได้และตรงนั้นดีกว่าเราจะพูดยาวๆในไลฟ์สดดีกว่านะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็คุยกันเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามชมเดี๋ยวก็จะลงรูปภาพ ที่ไปทำภารกิจในช่วงเช้านะคะเราก็เป็นคนสมัยใหม่นะคะไม่ใช่พวกสมัยเก่าที่ว่าจะมามงมามูอะไรนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคนที่จะไปทางศาสตร์มูอาจจะเข้าผิดช่องนะคะเราก็เป็นแบบใช้ชีวิตใน อัปเดตเป็นปัจจุบันนะคะ โอเคค่ะวันนี้คุยกันแค่นี้นะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็มีอะไรก็ถ้าชื่นชอบก็ กดติดตามนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่กดติดตามนะคนที่ชมแล้วก็ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะรักษาสุขภาพนะคะ เดี๋ยวจะลงรูป ปฏิบัติภารกิจประจำวันนะเอามาให้ชมกันเล็กๆน้อยๆค่ะไม่ยาว ค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ